ตำบักถั่วจ้ะพี่น้องจ้าตำบักถั่วแซ่บๆปลาแดกตอน ปลาชะโดชุบแป้งทอดจ้ะพี่น้องจ้าปลาชะโดชุบแป้งทอดจ้าไปเบิ่งวิธีทำนำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าได้อจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับข้าวคั่วคือเก่าเนาะจ้าเนาะยามมาเช้าแบบนี้กับข้าวคั่วเฮ็ดกับข้าวสู่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆกินเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นกันเลยจ้า ว่าแม่น้องวุ้นได้อิหยังมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินกันจ้าไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิตำบักถั่วค่ะพี่น้องจ้าบักถั่วก็ได้ล้างทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อบักถั่วพริกกระเทียมมะนาวมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะสำหรับตำบักถั่วของเฮาทางนั้นก็สิเป็นเครื่องปรุงปลาแดก น้ำตาลทรายชูรสรสดีชูรสรสดีน้ำปลาเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ามาทางนี้ก็สิเป็น ปลาชะโดเด้อนี่ค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดปลาชะโดชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะปลาชะโดนี่น้องชายพ่อน้องวุ้นเพิ่นได้มาเพิ่นเลยเอามาฝากเคิ่งโตเนาะค่ะเนาะโตบักใหญ่เลยค่ะแม่น้องวุ้นก็สิมาชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะส่วนแป้งแม่น้องวุ้นก็ได้ผสมไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับเมนูมื้อนี้ของเฮาก็สิตำบักถั่วกับปลาชะโดชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้าไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า จ้าก็ได้ค้างน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าน้ำมันก็เริ่มฮ้อนได้ที่แล้วแม่น้องวุ้นก็สิเริ่มชุบปลาชะโดลงทอดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้ามาเริ่มกันเลยจ้าแม่น้องวุ้นสิเอาปลาลงชุบก่อนเด้อจ้า เฮ็ดไฟกลางๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า ไฟกลางๆนะคะ นี่ค่ะ หย่อนลงไปทีละชิ้นแบบนี้เลยจ้า ปลาชะโดนี่น้องชายพ่อน้องวุ้นเพิ่นไปยิงเนาะค่ะเนาะ ไปยิงแล้วได้มาตัวบักใหญ่ตัวนั้นหนัก 7 โลพี่น้องจ้า ก็เลยแบ่งกันมากินเนาะเมื่อวานนี้วันหยุดน้องชายพ่อน้องวุ้นเพิ่นไปยิงปลา ก็เลยได้มาจ้ะพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็สิทอดหมดเลยละจ้าชุบทอด ค่อยชุบหย่อนลงไฟกลางๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อย่าเฮ็ดไฟแฮงเลยจ้ามันสิไหม้ก่อนสุก ปลาชะโดชุบแป้งทอดเนื้อมันก็คล้ายๆเนื้อปลาค่อล่ะค่ะแต่ว่ามันจะแน่นกว่ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าหมดพอดี แป้งแม่น้องวุ้นหมดนี่จากอันปลาแล้ว นี่ค่ะ หมดพอดีเลยกับปลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทอดไฟกลางๆเด้อค่ะพี่น้องจ้านี่ ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะปลาชะโดชุบแป้งทอด จ้าแม่น้องวุ้นก็ได้กลับรอบนึงแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้า กลับไปรอบนึงแล้วนะคะเนาะ กำลังเหลืองสวยจ้ะพี่น้องจ้า ทอดไปเรื่อยๆไฟกลางๆเด้อค่ะเด้อ ทอดไปเรื่อยๆไฟกลางๆจนกว่าปลาเฮาสิเหลืองสุกเนาะค่ะเนาะระหว่างที่แม่น้องวุ้นรอปลาสุกแม่น้องวุ้นสิไปตำบักถั่วถ่าเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า จ้าก็สิมาตำบักถั่วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็จะใส่บักพริกลงไปจ้าพริกกระเทียมลงไปจ้าพี่น้องจ้า ตำพริกกระเทียมเลยจ้า ได้โคกมาหน่วยใหม่แล้วเด้อพี่น้องได้โคกได้เขียงมาใหม่แล้วหน่วยใหญ่กว่าเก่า อันนั้นมันหน่วยหน่อยเนาะค่ะเนาะตำจนพริกแหลกเลยค่ะ จ้าแม่น้องก็ได้ตำบักพริกแหลกแล้วเด้อจ้าเด้อก็สิใส่บักถั่วลงไปจ้าพี่น้องจ้านี่ ใส่ถั่วใส่หมดเลยจ้า นี่ค่ะใส่ถั่วลงไปก็ตำถั่วจนแหลกพุ่นละค่ะบัดนี้พี่น้องจ้า <coughs> นี่จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ตำบักถั่วจนแหลกแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงตำบักถั่วของเราเลยจ้าพี่น้องจ้ามาปรุงกันเลยจ้าจ้าตำบักถั่วเสร็จเรียบร้อยเฮาก็หันมาเบิ่งปลาก็ได้พอดีเด้อค่ะเด้อนี่จ้าสำหรับปลาชะโดชุบแป้งทอดของแม่น้องวุ้นก็สินาสิได้แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิเอาขึ้นเลยเด้อค่ะเด้อ เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้จังสิมาจัดใส่จานเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่สีสวยมากเลยนะคะ เอาขึ้นกันเลยจ้า ปลาชะโดชุบแป้งทอด กินกับตำบักถั่วก็ได้กินกับน้ำจิ้มไก่ก็แซ่บด้วยจ้านี่ น้ำจิ้มไก่เนาะค่ะเนาะ ปิดแก๊สเลยค่ะนี่ค่ะก็สิได้ออกมาแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่น้องวุ้นขอไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนเฮาจังมาจัดเรียงใส่จานเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วค่ะสำหรับปลาชะโดชุบแป้งทอดจ้า มาค่ะมาเริ่มปรุงกันเลยจ้าแม่น้องวุ้นกะสิใส่บักนาวค่ะพี่น้อง มะนาว มะเขือเทศที่หั่นไว้แล้วค่ะมะเขือเทศลงไปจ้าพี่น้องจ้า น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ผงชูรสจ้ะพี่น้อง ชวบ ใส่เข้าไปมากคักผงชูรสนี่ แล้วก็ปลาแดกตอนค่ะพี่น้องจ้า สูตรแม่น้องวุ้นต้องใส่ปลาแดกตอนปลาแดกตอนปลาสลิดจัก3ตอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะปลาแดกตอนค่ะพี่น้องจ้า ใส่อีกกันมักพี่น้องจำนี่แซ่บ อีกจักตอนกันเนาะค่ะเนาะ นี่ตอนนี้ตอนใหญ่ดี โอ้ยมาตักยาก นี่ค่ะ จาก3ตอนนะคะพี่น้องจ๋าตามด้วยน้ำปลาร้าเขย่ากันค่ะ น้ำปลาร้าจากทัพพี่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ชวบ โอเคค่ะยั่วเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอใส่น้ำเชื่อมนิดนึงจ้ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะปรุงเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิยั่วเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ปรุงเรียบร้อยแล้วก็ยั่วเลยค่ะ หอมค่ะพี่น้องหอมปลาแดกตอน ปลาแดกปลาสลิดเนาะค่ะเนาะ โคกใหญ่สนุกต่ำพี่น้องจ้าตะกี้โคกมันน้อยหน่อย นี่ค่ะพี่น้องซิมค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขวดออกเลยค่ะแบบนี้ ขวดออกใส่ถาดเลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ตักออกเลยค่ะอุ้ยหอมปลาแดกตอนบึบ วับ ถาดบักง่ายคือเก่าละจ้าว่าสิตำหน่อยๆก็ได้หลายคือเก่า เฮ็ดหยังหน่อยว่าเป็นตัวแม่นางอุ่น ย่านใน สร้างอิ่ม เรียบร้อยค่ะสำหรับตำบักทั่วของแม่นางอุ่นเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่ตำบักทั่วปลาแดกตอนจ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยจ้า นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับเมนูของแม่น้องวุ้นมื้อนี้ก็คือตำบักทั่วจ้ะพี่น้องจ้าตำบักทั่วแล้วก็ปลาชะโดชุบแป้งทอดเด้อค่ะเด้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ2เมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่น้องวุ้นก็สิกินกับข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆเต็มกล่องคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะข้าวเหนียวอายห้วยๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้าไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วจ้ะสำหรับตำบักทั่วนะคะเนาะตำบักทั่วพี่น้องจ้ากับทอดปลาชะโดจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าไปกินน้ำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูแล้วเด้อค่ะเด้อก็สิมีตำบักถั่วปลาชะโดชุบแป้งทอดแซ่บๆค่ะพี่น้องจ้าเขามาชมมาชิมมาให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเด้อหรือว่าจะแนะนำเมนูเข้ามาใต้คลิปก็ได้เด้อจ้าเด้อว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะเด้อสั่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าไลหน้าจะบ๊ายบาย